หนังสือ Rich Habits ที่เขียนโดย Thomas Corley เขาไปสัมภาษณ์คนระดับ Millionaire หรือเศรษฐีที่มีสินทรัพย์อย่างต่ำหลักล้านดอลลาร์ขึ้นไป มากกว่า 170 คน และพบว่า Millionaire ส่วนใหญ่ มีหนึ่งพฤติกรรมที่คล้ายกันมาก ก่อนที่พวกเขากลายมาเป็นคนรวยในปัจจุบัน นั่นคือการกำจัดพฤติกรรมการใช้เงินที่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างเนื้อสร้างตัวของพวกเขา ช่อง RETHINK คิดเปลี่ยนชีวิตกับแอดมินนิชาจะรวบรวมข้อมูลมาเล่าให้ฟังว่าพฤติกรรมการใช้เงินอะไรบ้าง ที่คุณต้องกำจัดออกไปจากชีวิตโดยด่วน เพราะมันอุปมาคล้ายกับเชื้อโรคร้ายที่กำลังขัดขวางโอกาสสร้างความมั่งคั่งของคุณโดยไม่รู้ตัว ข้อที่ 1 หยุดซื้อแฟชั่นแบรนด์เนมเพื่อสร้างภาพลักษณ์ ถ้าคุณรวยแล้ว จะซื้อเสื้อตัวละหมื่น กระเป๋าใบละแสน หรือรองเท้าคู่ละ150,000ก็ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าวันนี้คุณยังผ่อนบัตรเครดิตแทบไม่ทัน กินมาม่าปลายเดือน เพราะแบรนด์เนมคือสิ่งที่คุณยอมอดข้าวเพื่อซื้อมัน นั่นคือปัญหา แฟชั่นหรูไม่ได้ทำให้คุณรวยขึ้น มีแต่ทำให้คุณดูเหมือนคนรวยในสายตาคนอื่น แต่ในชีวิตจริงคือกระเป๋าแห้ง จงอย่าหลอกตัวเองว่าใส่ของแพงแล้วคนจะนับถือ เพราะในโลกแห่งความจริง ไม่มีใครสนใจว่าคุณถือกระเป๋าหรือรองเท้าแบรนด์อะไร ถ้าคุณยังไม่มีเงินพอที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระจริงๆ จากนี้ไปจงเปลี่ยนพฤติกรรมจากทุ่มเงินไปกับการสร้างภาพลักษณ์แต่เปลือก ไปสู่การศึกษาหาความรู้ลงคอร์สฝึกทักษะ สร้างอาชีพใหม่ๆ เพิ่มรายได้ และเริ่มต้นสร้างพอร์ตสินทรัพย์จากการลงทุนที่คุณเชี่ยวชาญ วิธีนี้ต่างหากที่จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงินพอที่จะซื้อทุกอย่างที่คุณอยากได้อย่างอิสระในอนาคต ข้อที่ 2 หยุดซื้อสินค้าไฮเทคราคาแพงที่ออกใหม่ ทั้งที่ของเดิมยังใช้ได้ดี สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต หรือแล็ปท็อป สมัยนี้ราคาไม่ใช่ถูกๆ หลายรุ่นมีราคาแตะครึ่งแสนขึ้นไปแล้ว คำถามคือคุณจำเป็นต้องเปลี่ยนทุกปีจริงหรือไม่ หรือแค่กลัวตกกระแสและกลัวถูกเพื่อนล้อ มือถือเครื่องเก่าของคุณยังถ่ายรูปได้ ยังโทรออกได้ ยังเล่นโซเชียลได้ แต่พอมีรุ่นใหม่ออกมา ก็รู้สึกว่าของตัวเองล้าสมัยทันที แล้วก็หาข้ออ้างซื้อใหม่ ทั้งที่สิ่งเดียวที่เปลี่ยนจริงๆ คือ เงินในบัญชีที่ลดลง และเป็นหนี้มากขึ้น อยากเริ่มต้นเส้นทางสู่ความร่ำรวย ต้องแยกให้ออกระหว่างสิ่งที่จำเป็นกับสิ่งที่แค่อยากได้ เพราะตกเป็นทาสการตลาด ซื้อของแพงโดยที่ยังไม่จำเป็น มีแต่จะทำให้คุณถอยหลังทางการเงิน ลองถามตัวเองอีกครั้ง มือถือใหม่ช่วยให้คุณหาเงินได้มากขึ้น หรือทำให้คุณจนลงกันแน่ เอาไว้วันที่คุณมั่งคั่งมั่งมีแล้ว ถึงตอนนั้นคุณจะกว้านซื้อสินค้าไฮเทคทั้งร้านก็ไม่ใช่ปัญหา ข้อที่ 3 หยุดความคิดจะซื้อรถยนต์หรูเพื่ออวดคนที่ทำงาน ถ้าตำแหน่งงานของคุณไม่ได้จำเป็นต้องใช้รถเพื่อทำงาน แต่เพื่อนร่วมงานชอบยุว่าของมันต้องมี แล้วอยู่ดีๆ คุณก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าไม่มีรถหรูจอดในลานบริษัทชีวิตมันจะดูด้อยกว่าคนอื่น รถยนต์คันละเป็นล้านและไม่ใช่แค่ค่าผ่อน แต่ยังมาพร้อมค่าน้ำมัน ค่าซ่อม ค่าประกัน ค่าภาษี ค่าจุกจิกที่ตามมาทุกเดือน ถ้าคุณต้องยอมลดคุณภาพชีวิต แค่เพื่อให้เพื่อนร่วมงานมองว่าคุณดูดีขึ้น คุณต้องคิดใหม่แล้ว เมื่อคุณถอยรถใหม่โดยที่ไม่พร้อมหรือไม่ได้จำเป็นจริงๆ ผู้คนจะพูดถึงคุณแค่ไม่กี่วันแล้วก็ลืม แต่หนี้สินและค่าใช้จ่ายบานปลายจากการมีรถจะหลอกหลอนตามตัวคุณไปเป็น 5 ปีหรือ 10 ปี อยากรวยจริง อย่าซื้อรถเพื่อโชว์ จงซื้อเมื่อมันเป็นประโยชน์กับชีวิตคุณจริงๆ ถ้ารถมันช่วยให้คุณหาเงินเพิ่มได้ ตั้งแต่วันแรกที่ถอยออกมาก็จงซื้อเถิด แต่ถ้าไม่ใช่เพราะเหตุนี้ แต่แค่เพื่อให้คนอื่นเห็นว่าคุณมีรถเหมือนกับคนอื่น แบบนี้คุณต้องรีบปรับทัศนคติตัวเองโดยด่วน ข้อที่ 4 ยกเลิกโปรแกรมสมาชิกรายเดือนที่สมัครไว้แล้วไม่ได้ใช้ โปรแกรมสมาชิกรายเดือนต่างๆ เช่น สื่อบันเทิง ซอฟต์แวร์ และสารพัดแอปพลิเคชัน คือสุดยอดเครื่องดูดเงินจากกระเป๋าของคุณ เหล่านี้มีค่าใช้จ่ายไม่กี่ร้อยบาทต่อเดือน จึงง่ายที่คุณจะไล่สมัครทิ้งไว้ และใช้งานเพียงไม่กี่ครั้งก็ลืม ถึงจุดหนึ่ง เมื่อคุณนำค่าใช้จ่ายจากทุกโปรแกรมมารวมกันแล้ว อาจกลายเป็นค่าใช้จ่ายรายเดือนหลักหลายพัน ไปจนถึงหลักหมื่นบาทได้เลย อยากเริ่มต้นรวยให้คุณไล่ทำบัญชีสรุปรายการโปรแกรมสมาชิกรายเดือนทั้งหมดที่คุณมีอยู่ แล้วดูว่าโปรแกรมไหนที่ไม่จำเป็นแล้ว ก็ให้คุณรีบยกเลิกออกไปตามลำดับ เพียงเท่านี้ คุณจะประหยัดเงินต่อเดือนได้มากโขเลย ข้อที่ 5 ยกเลิกบัตรเครดิตที่มีอยู่หลายใบ ตอนเครดิตดี จะสมัครบัตรอะไรนั้นก็ง่ายแสนง่าย โปรโมชั่นดี มีสิทธิประโยชน์เยอะ แต่สุดท้ายคุณอาจจะใช้แค่ใบเดียว ที่เหลือกองอยู่ในกระเป๋าให้ถูกหักค่าธรรมเนียมรายปี บัตรเครดิตมีประโยชน์ก็จริง แต่การมีบัตรเครดิตหลายใบ เพิ่มโอกาสให้คุณรูดเพลินเกินตัว ถ้าอยากรวย เริ่มจากการตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก เลือกใช้แค่บัตรที่ให้ประโยชน์สูงสุด แล้วปิดบัตรที่ไม่ได้ใช้เสีย เพราะนอกจากจะเป็นการประหยัดค่าธรรมเนียมแล้ว ยังเป็นการตัดช่องโอกาสที่คุณจะเผลอใช้บัตรเครดิตหลายใบ จนเกิดหนี้สินล้นพ้นตัว ข้อที่ 6 หยุดพฤติกรรมซื้อสินค้าผ่อน 0% โปรโมชั่นผ่อน 0% นาน 10 เดือน ผ่อนสบาย ไม่มีดอกเบี้ย การตลาดแบบนี้ ง่ายที่จะทำให้คุณเกิดความรู้สึกว่าไม่มีต้นทุนในการผ่อนสินค้า และนั่นแหละ สิ่งที่ผู้ขายสินค้าต้องการ คือต้องการให้คุณตัดสินใจได้ง่าย และให้คุณผูกติดกับหนี้หลายเดือน หรือบางทีเป็นปี ซึ่งส่วนมากมักจะไม่จบที่ของชิ้นเดียว แต่คุณจะหลงเพลิดเพลินไปกับการผ่อนหลายๆอย่าง และสุดท้ายยอดหนี้ของคุณอาจมากกว่ารายได้ที่หาได้ในแต่ละเดือน และมียอดผ่อนต่อเดือนเป็นสัดส่วนที่สูงหลายสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ และนี่คือกับดัก 0% ของคนที่ไม่ตั้งสติพิจารณาให้รอบคอบก่อนซื้อของ ถ้าคุณยังอยากรวยในชาตินี้ ฝึกซื้อของด้วยเงินสด ถ้าจ่ายสดไม่ได้ อาจแปลว่ายังไม่ถึงเวลาซื้อ อย่าซื้อเพียงเพราะคิดว่าของมันต้องมี และแค่เห็นว่าตัวเองมีวงเงินในบัตรพอให้รูด ข้อที่ 7 หยุดซื้อสินค้าลดราคาที่ไม่ได้จำเป็นต้องใช้จริง โปรโมชั่น ลดราคา 50% วันนี้วันเดียวเท่านั้น คำนี้ทำให้คนใช้เงินโดยไม่จำเป็นมานับไม่ถ้วน เพราะแทนที่จะซื้อของที่ต้องใช้ กลับซื้อตามอารมณ์ เพราะรู้สึกว่าพลาดไม่ได้ แล้วสุดท้ายของพวกนี้นอนนิ่งอยู่ในบ้าน โดยที่คุณแทบจะไม่ได้ใช้ หากจะเอามาขายต่อมือสอง มูลค่าของมันก็หายไปเกินครึ่ง พอถึงสิ้นเดือนก็มานั่งสงสัยว่าเงินหายไปไหน คำตอบคือไหลไปกับดีลพิเศษที่จริงๆ ไม่ได้พิเศษอะไรเลย ร้านค้าทำให้คุณคิดว่าได้กำไร แต่ความจริงคือพวกเขาได้เงินของคุณไป โดยที่คุณแทบไม่ได้ประโยชน์อะไรกลับมา อยากเริ่มต้นรวยให้ตั้งคำถามกับตัวเองก่อนซื้อว่าถ้ามันไม่ลดราคา ฉันยังจะซื้อหรือไม่ ถ้าคำตอบคือไม่ แปลว่าไม่ต้องซื้อ จงเก็บเงินไว้ดีกว่าเสียไปกับของที่คุณไม่เคยต้องการตั้งแต่แรก ข้อที่ 8 หยุดเป็นหนี้จากการท่องเที่ยวเชิงสร้างภาพ เราไม่ได้บอกว่าห้ามท่องเที่ยว แต่ต้องแยกให้ออกระหว่างเที่ยวพักผ่อนและดื่มด่ำกับประสบการณ์กับเที่ยวสร้างภาพ บางคนรายได้น้อย ไม่มีเงินเก็บ แต่อยากจะเที่ยวสร้างภาพตามอินฟู ไปสถานที่ดังๆในต่างประเทศ ไปร้านอาหารหรูๆ เข้าพักโรงแรมแพงๆ แล้วถ่ายรูปลงโซเชียลให้คนมาชื่นชมว่าชีวิตช่างร่ำรวยอย่างน่าอิจฉา แต่ในความเป็นจริงคือการเงินหลังบ้านพังยับ และทุกทริปเกิดขึ้นมาจากการกู้หนี้ยืมสินไปเที่ยว การท่องเที่ยวแบบนี้คือหายนะทางการเงิน ย้ำอีกครั้งว่าระหว่างสร้างตัว คุณสามารถท่องเที่ยวได้ในระดับที่จ่ายไหว ไม่ใช่ระดับที่ดูดีบนโซเชียล ท่องเที่ยวเพื่อความสุขจากประสบการณ์ระหว่างการเดินทาง จะได้มีพลังกลับมาทำงานใหญ่ ไม่ใช่เพื่อความสุขจากการมีคนมากดไลค์โพสต์ของคุณ แล้วกลับมาทำงานใช้หนี้ ถ้ายังต้องเป็นหนี้เพื่อสร้างไลฟ์สไตล์ แปลว่ามันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ที่แท้จริงของคุณ ข้อที่ 9 หยุดวิ่งตามกระแสสุขภาพที่แพงเกินตัว สุขภาพดีไม่จำเป็นต้องใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่ตลาดสุขภาพรู้ดีว่าคนชอบจ่ายเพื่อความรู้สึกดีมากกว่าผลลัพธ์จริง นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนซื้อชุดอาหารเสริมราคาเป็นหมื่น และเห่อรับประทานอยู่ไม่ถึงเดือน ก็ผลักไปกองทิ้งไว้มุมห้อง หรือคอร์สลดน้ำหนักราคาหลักหมื่น และสมาชิกคลับฟิตเนสสุดหรูที่สมัครทิ้งไว้แล้วไม่ได้ไป ถ้าคุณมีเวลาเข้าฟิตเนสวันเว้นวันก็คุ้มอยู่ แต่ถ้าสมัครไว้ให้ดูรวย แล้วปีหนึ่งไป 2-3 ครั้งเพื่อถ่ายรูปแบบนี้มันก็ไม่ใช่ และอาหารเสริมก็เช่นกัน วิตามินหลักร้อยหลักพันก็ทำงานได้คล้ายของหลักหมื่น เพราะสาระสำคัญอยู่ที่อาหารมื้อหลักต่างหาก ส่วนคอร์สลดน้ำหนักแพงๆก็ไม่ช่วยอะไร ถ้าคุณยังกินชาบูหมูกระทะทุกวันหลังคาร์ดิโอ จงใช้เงินกับสุขภาพอย่างฉลาด ออกกำลังกายฟรีได้ที่สวนสาธารณะ โรงยิมราคาถูกๆที่อาจจะไม่ได้หรูพอที่จะอวดลงโซเชียล แต่ก็สร้างหุ่น fit and firm ให้คุณได้ไม่ต่างกัน อาหารการกินก็เช่นกัน อาหารราคาแพงไม่ได้แปลว่าดี อาหารที่ดีคือหลากหลาย ครบ 5 หมู่และสะอาด ข้อที่ 10 หยุดซื้อของแต่งบ้านเพราะอารมณ์ชั่ววูบ ตอนอยู่ในร้านหรือเห็นรูปในโฆษณาออนไลน์ ข้าวของมันดูดีจนอยากซื้อ แต่พอของมาถึงบ้าน กลายเป็นของไร้ประโยชน์ที่วางทิ้งไว้ให้ฝุ่นจับ ไม่ว่าจะเป็นโคมไฟดีไซน์เก๋ หมอนอิงสุดหรู แจกันลายงาม ซื้อมาเพราะสวย แต่แทบไม่ได้ใช้จริง ปัญหาคือมันสะสมไปเรื่อยๆ จนบ้านเต็มไปด้วยของที่ไม่จำเป็น คุณลองหันไปมองเฟอร์นิเจอร์ และข้าวของในบ้านที่คุณไม่ได้ใช้ดู แล้วลองจินตนาการว่ามันคือธนบัตรที่มาเรียงๆกันเป็นรูปข้าวของเหล่านั้น นั่นแหละ คือเงินที่กองอยู่ในของที่ไม่ได้ใช้ จากนี้ไปเมื่อเห็นโฆษณาข้าวของแต่งบ้านที่ถ่ายรูปออกมาอย่างสวยงามล่อตาล่อใจ คุณจงตั้งสติ แล้วถามตัวเองว่าคุณจำเป็นต้องใช้มันจริงๆหรือไม่ จงหาเหตุผลที่จะไม่ซื้อ ก่อนเหตุผลที่ควรซื้อเสมอ แล้วคุณจะพบกับคำตอบให้ตัวเองว่าข้าวของส่วนใหญ่ที่คุณเห็นผ่านโฆษณาออนไลน์ คุณแทบไม่จำเป็นต้องซื้อ ข้อที่ 11 อย่าซื้อของขวัญราคาแพง เพื่อหวังให้คนอื่นประทับใจ ของขวัญควรเป็นการให้ด้วยความจริงใจ ไม่ใช่การแข่งขันว่าใครซื้อแพงกว่า แต่หลายคนกลับยอมควักเงินซื้อกระเป๋าหรู น้ำหอม high-end หรือของแบรนด์เนม เพียงเพราะกลัวว่าถ้าซื้อของขวัญราคาถูกให้คนอื่นมันจะทำให้คุณดูไม่ดี คุณไม่ได้รวยขึ้นจากการซื้อของขวัญแพงๆให้คนอื่น แต่บัญชีคุณจะบางลงแน่นอน แถมบางครั้งคนรับอาจไม่ได้เห็นค่ามากเท่าที่คุณคิดด้วยซ้ำ เราไม่ได้บอกว่าต้องซื้อของกะโหลกกะลาอะไรก็ได้ที่ถูกๆไว้ก่อน แต่ให้พิจารณาซื้อของขวัญที่มีคุณประโยชน์แก่ผู้รับอย่างแท้จริง ในราคาที่ไม่เบียดเบียนชีวิตตัวเอง และไม่ใช่การซื้อเพื่อสร้างภาพ เพราะคนที่ตัดสินคุณจากราคาของขวัญ ไม่ใช่คนที่ควรค่าให้คุณต้องเปย์แต่แรกอยู่แล้ว ข้อที่ 12 อย่าซื้อประกันโดยไม่ศึกษาให้รอบคอบ เราไม่ได้บอกว่าประกันต่างๆไม่จำเป็น เพียงแต่เรารู้มาว่าคนจำนวนไม่น้อยเผลอตกลงซื้อประกันเพราะการพูดจาหว่านล้อมจากนักขายประกันทางโทรศัพท์ทำให้ต้องเสียเงินบางส่วน และเสียเวลามานั่งตามยกเลิกภายหลัง ดังนั้นคุณจึงควรศึกษาประกันแต่ละประเภทให้ดี วางแผนให้รอบคอบ เลือกเฉพาะประกันที่จำเป็น และเหมาะกับไลฟ์สไตล์จริงๆ และถ้ายังไม่มั่นใจในข้อมูลที่ตัวเองมี หรือจากที่ตัวแทนขายประกันอธิบาย จงอย่ารีบตัดสินใจ จงตัดสินใจซื้อประกันเมื่อคุณมั่นใจในข้อมูลอย่างดีแล้ว และทั้งหมดนี้คือ 12 สิ่งที่คุณต้องหยุดซื้อทันที ถ้าอยากรวย ซึ่งเราหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อย หากคุณชอบเนื้อหาทำนองนี้ โปรดกดไลค์และกดติดตามช่อง RETHINK คิดเปลี่ยนชีวิตเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ